โครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่ระยะที่สองจังหวัดสงขลา จากเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเกิดขึ้นหลายครั้งอาทิปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และครั้งล่าสุดเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดได้สร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนแหล่งธุรกิจย่านการค้าได้รับผลกระทบอย่างหนักสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนเป็นจำนวนมากแต่ปัญหาอุทกภัยก็อาจเกิดขึ้นซ้ำอีกหลายครั้งหากไม่รับการแก้ไขอย่างถูกวิธี คลองอู่ตะเภาแม่น้ำสายสำคัญที่กำหนดชะตาชีวิตของเหตุการณ์อุทกภัยทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะหากคลองอู่ตะเภาไม่สามารถระบายน้ำได้ทันท่วงทีในขณะที่ปริมาณน้ำฝนได้โหมกระหน่ำอย่างต่อเนื่องปัญหาอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจะเกิดขึ้นซ้ำซากไม่มีวันจบสิ้นดังนั้นเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงต้องมีองค์ประกอบเพิ่มเติมซึ่งจำเป็นต้องมีการวางแผนพัฒนาในระดับลุ่มน้ำขึ้นเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝนอย่างเป็นระบบและสร้างแหล่งน้ำต้นทุนไว้สำหรับหน้าแล้ง โดยองค์ประกอบโครงการบรรเทาอุทกภัยซึ่งเป็นมาตรการเพิ่มเติมมีลักษณะโครงการตามทางเลือกดังนี้ หนึ่ง แนวทางไม่ใช้สิ่งก่อสร้างคือการศึกษาทบทวนระบบโทรมาตรเพื่อจัดการน้ำและการเตือนภัยและปรับปรุงรูปแบบการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ สอง แนวทางใช้สิ่งก่อสร้างประกอบด้วยสามแนวทางคือ หนึ่ง การเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำโดยปรับปรุงคลองรอหนึ่งใช้เขตคลองเดิม สอง การสกัดน้ำไม่ให้เข้าเมือง โดยผันน้ำออกก่อนเข้าเมือง แนวทางนี้ต้องขุดคลองรอหนึ่งใหม่ อยู่ฝั่งซ้ายของคลองรอหนึ่งปัจจุบัน จำเป็นต้องมีการชดเชยที่ดินและทรัพย์สิน สามารถระบายน้ำได้ประมาณ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สาม การตัดยอดน้ำกักเก็บน้ำ โดยเก็บน้ำไว้ต้นน้ำ แนวทางนี้ต้องใช้สร้างอ่างเก็บน้ำที่มีศักยภาพจำนวน หก โครงการ ในกรณีแนวทางใช้สิ่งก่อสร้างแนวที่หนึ่งและสองจะต้องติดตั้งสถานีสูบน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการระบายน้ำได้มากยิ่งขึ้น หากโครงการดังกล่าวประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย จะช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ศูนย์กลางความเจริญของภาคใต้ ทั้งด้านแหล่งธุรกิจที่สำคัญของประเทศ ศูนย์กลางการศึกษา การแพทย์ การท่องเที่ยว และความหลากหลายทางวัฒนธรรม อีกทั้งเอื้อประโยชน์ต่อพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งจะลดปริมาณน้ำขังจากการเอ่อล้นของคลองอู่ตะเภาที่ขยายพื้นที่บริเวณกว้าง ทำให้ปัญหาอุทกภัยได้รับการแก้ไขอย่างเป็นระบบ อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนสืบไป